สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวตัวละครใหม่นะครับก็คือจิวนั่นเองนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เหมือนเดิมครับเราก็มาดูที่รายละเอียดตัวละครก่อนนะครับสำหรับสาวจิวของเราไม่มีชุด costume นะครับ เราก็มาต่อกันที่เกาะฟ้าหรือว่าเกาะลูฟิเนียกันเลยนะครับสำหรับเกาะฟ้าของตัวจิวเนี่ยเป็นเกราะที่ให้ค่าความสามารถกับตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ limit break อาวุธ FR แล้วแล้วก็ทำ burst เขียวแล้วนะครับผมแนะนำให้ทำเกราะฟ้าไปเลยนะครับเพื่อที่จะทำ HP damage สูงสุดของตัวนางนะครับผม ต่อมาเรามาดูที่ Type การโจมตีนะครับสำหรับการโจมตีจะเป็น damage กายภาพระยะใกล้ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาเป็น sphere นะครับสำหรับ sphere จะมีลูก A และลูก C นะครับ ลูก A ใช้เงื่อนไขอะไรก็ได้นะครับ ก็เน้นไปที่เพิ่มค่า Attack นะครับ ถ้าเกิดเป็นผมนะครับผมก็จะใช้เงื่อนไขง่ายๆนะครับเช่น โจมตี monster break หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกเราได้ค่านะครับหรือ เป็นของไว้กับตัวเซฟิลอสนะครับก็คือ เริ่ม wave สุดท้ายก็จะได้ค่า Attack เลยนะครับ สำหรับลูก A เนี่ยก็เน้นไปประมาณนี้นะครับก็พวกโจมตี Critical Hit อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนลูก C ให้ใส่ของนางเองนะครับเพราะว่า sphere C เนี่ย ของจิลคือดีสุดในสาย C นะครับเงื่อนไขก็คือเมื่อเราเติมเลือดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมเลือดจาก skill หรือว่า HP Regen หรือว่าใส่ Passive Crystal U1 เราจะได้ค่า Max Brave และค่า Attack 10% 3 turn ทันทีนะครับเรียกได้ว่า ค่านี้เนี่ยอยู่ตลอดเกมแน่นอนถ้าเกิดมีตัวละครที่มีผลของ HP Regen ให้กับทีมนะครับหรือว่าใส่ U1 นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดใครไม่มีของจิวเนี่ยก็ใส่เงื่อนไขที่เป็นการเด้งเลือดนะครับเราได้ค่า Attack นะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นAF นะครับสำหรับ AF เนี่ยผมก็แนะนำเป็น Attack 108 คู่กับ Boost นะครับซึ่งตัว Boost เนี่ยมีเงื่อนไขว่าเมื่อเรามี Special Buff บนหัวนะครับเราจะได้ค่า Max Brave และค่า Attack 5% นะครับใส่ 3 อันก็จะได้ 15% นะครับแน่นอนว่า Special Buff เนี่ยเราอยู่ตลอดทั้งเกมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกใช้ Boost จะดีที่สุดนะครับ สำหรับ FR Level นะครับถ้าเกิดใครที่ Limit Break อาวุธ FR แล้วอัพ FR Echo แล้ว แล้วก็ทำ burst เขียวหรือว่าอาจจะไม่มี burst เขียวนะครับแต่ว่ามี FR Echo แล้วผมก็แนะนำให้อัพที่ Level 30 เลยนะครับ สำหรับ summon อสูรแนะนำทั้ง10ตัวก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ ต่อมาเราก็มาดูคริสตัล passive แนะนำนะครับ ผมก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าคริสตัล passive ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ อยู่ที่สไตล์การเล่นของแต่ละคนเลยนะครับ ส่วนในคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เราก็มาดูที่รหัส A เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับรหัส A เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 อันนะครับ ก็คือ A1 A3 A5 และ A6 นะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะเน้นไปที่ A6 นะครับ เพราะว่าตัวจิวนะครับมีการเติมเลือดหลังจากที่โจมตีอยู่แล้วนะครับทำให้ตอนที่เข้า turn เนี่ยแล้วโดนลดเลือดไป 40% เราจะได้ค่า HP Damage Limit 20% นะครับ หลังจากที่โจมตีจบนะครับ เราก็จะได้เลือดคืนมานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราก็ต้องเลือก สกิลที่มีการ เพิ่มเลือดให้กับตัวจิวนะครับ ส่วนรหัส U นะครับก็จะมี U1 กับ U4 นะครับซึ่งที่ผมเน้นจะเป็น U4 นะครับ เนื่องจากว่า ตัวสกิล EX ของตัวจิวนะครับ จะทำการตีเลือดเยอะสุดนะครับก็คือ 7 ครั้งนะครับ ส่วนสกิลอื่นๆเนี่ยจะตีเลือดอยู่ประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เกรด EX มันมีโอกาสเต็มไวขึ้น หรือว่า เรากดสกิล EX ได้บ่อยๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีของเรานะครับซึ่งแน่นอนว่าเราจะโดนลดสกิล1กับสกิล2อย่างละ 2 ครั้งนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้มาผมถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าทำให้จิวเนี่ยสามารถ spam สกิล EX ได้รัวๆ ถ้าเกิดมันมาติดกันเยอะๆนะครับทำให้จิวสามารถทำ HP Damage ได้มากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ส่วนรหัส D นะครับก็จะเป็น D2 นะครับ ที่เพิ่มค่า Max HP นะครับ 20% นะครับเพราะว่าตัวจิวเนี่ยมีการเติมเลือด ค่อนข้างเยอะมากๆ ก็หลักหมื่นหลักแสนเลยนะครับ การที่ใส่D2 แล้วเพิ่มเลือดก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เล่นสายรูดแล้วก็ไม่ค่อยโดนตีเลือดอะไรอย่างนี้เนี่ย หรือว่าเป็นพวกที่ไม่กลัวตายเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องใส่ D2 ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้เลยนะครับ สำหรับคริสตัล passive แนะนำก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะดูรายละเอียดสกิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ Special Buff ก่อนนะครับ สำหรับตัว Special Buff นะครับ จะมีผลให้กับตัวจิวเองเท่านั้นนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack 50% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Max Def 10% อย่างที่ 3 เปิดใช้งานการโจมตีเสริมนะครับ ซึ่งการโจมตีเสริมเนี่ยเฉพาะตัวจิวเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ตัวจิวออก action จบ ตัวเบฮิมอสจะออกมาทำการโจมตีเสริมให้นะครับ ซึ่งการโจมตีเนี่ยจะทำการตี Brave หมู่ 5 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะตีเลือดแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทุกคน 20% ของ HP Damage ที่ทำได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ ตัว Special Buff นะครับ ต่อมาเรามาดูที่ skill เลยนะครับสำหรับ skill 1นะครับจะทำการตี Brave 4 hit นะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้ง เป้าหมายหลักนะครับจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน damage 50%หลังจากนั้นจะทำการเด้ง Brave และเติมเลือดให้กับฝั่งเราทุกคนนะครับ โดยคิดจาก HP Damage ที่ทำได้นะครับ
を与えましょう。
สำหรับ skill 2นะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทุกคนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ แล้วก็ตัวจิวเองจะได้รับ Special Buff นะครับจำนวน 4 turn พร้อมกับตัว skill 2เนี่ยมี Instant Turn นะครับ หรือว่าได้ turn ต่อเนื่องทันทีนะครับ ก็เป็น skill ที่เอาไว้ปั๊มเกจนะครับ
従いなさい。命がけなさい。
สำหรับ skill EX นะครับก็จะมีเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชันบวกนะครับ ซึ่งความต่างของเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชันบวกเนี่ยอยู่ที่รอบการตีเลือดนะครับ ถ้าเกิด เวอร์ชันบวกเนี่ยพอเรามี Special Buff บนหัวนะครับ ตัว skill EX จะเป็นเวอร์ชันบวกทันทีนะครับ ถ้าเกิดไม่มีก็จะไม่ใช่เวอร์ชันบวกนะครับ สำหรับตัว skill EX เวอร์ชันบวกอย่างแรกเลยนะครับ จะทำการยกเลิก Special Buff บนหัวก่อนนะครับ แล้วก็การโจมตีเนี่ยจะทำการตี Brave หมู่ 3 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 7 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 250% damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะทำการเติมเลือดให้กับฝั่งเราทุกคนนะครับ โดยคิดจาก HP Damage ที่ทำได้นะครับ พร้อมกับทำการแปะ debuff D ใส่ monster ทั้งหมดจำนวน 1 turn นะครับ
役に立って。予定通り。
เห็นไหมครับว่าเติมเลือด 900,000 เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าพอไม่มี Special Buff ปุ๊บ skill EX ก็จะกลายเป็นเวอร์ชันธรรมดาแบบนี้นะครับ สำหรับความสามารถของ Debuff D นะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage 30% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า HP Damage 20% อย่างที่ 3 ทำให้ monster ที่มี debuff นี้บนหัวนะครับ ไม่สามารถออก action ได้นะครับ สำหรับสกิล 65 นะครับ จะทำการเติมเลือดให้กับฝั่งเราทุกคนนะครับ 20% แล้วก็ค่าความสามารถนะครับ อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Max Brave นะครับ 10% อย่างที่ 3 สามารถเด้ง Brave แรงขึ้น 10% อย่างที่ 4 นะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave ได้อีก 10% นะครับ
抜かりなく。
ต่อมาสกิล EX นะครับเอาขอไปฮะสกิล LD นะครับสำหรับสกิล LD จะทำการตี Brave หมู่ 4 ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 4 ครั้ง สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 200% damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้ว ตัวจิวเองจะได้รับ buff O นะครับจำนวน 12 turn พร้อมกับได้ Special Buff นะครับจำนวน 4 turn หลังจากที่โจมตีเสร็จนะครับ ตัวจิวเองจะเติมเกจ EX ให้ตัวเอง 100% ด้วยนะครับ แล้วก็สกิล LD เนี่ยเป็นสกิลที่มี Instant Turn นะครับ ได้ turn ต่อเนื่องทันที พร้อมกับเติมสกิล 1 และสกิล 2 อย่างละ 1 ครั้งนะครับ
今ね。止まりなさい。
นี่นะฮะสกิล E ก็เต็มเลยนะครับ
命がけですよ。
แล้วก็สกิล 1 กับสกิล 2 ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาเราก็มาดูความสามารถของ buff จากสกิล LD นะครับสำหรับความสามารถของ buff จากสกิล LD มี 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่ให้กับตัวเองกับส่วนที่ให้กับทุกคนนะครับสำหรับส่วนที่ให้กับตัวเองมี 2 อย่างนะครับ อย่างแรกมีความสามารถในการขโมย Brave 50% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า HP Damage 20% ในส่วนที่ให้กับทุกคนนะครับ อย่างแรกเพิ่มค่า Attack 50% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Brave Damage 50% อย่างที่ 3 เพิ่มค่า HP Damage 30% อย่างที่ 4 เพิ่มค่า Overflow 30% อย่างที่ 5 สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave ได้ 30% และอย่างสุดท้ายนะครับ มีผลของ Brave Regen 50% นะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Attack นะครับสำหรับสกิล FR นะครับ จะทำการตีเลือดหมู่ ตี Brave หมู่ 6 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วจะทำการแปะ debuff D ให้กับ monster ทั้งหมดจำนวน 1 turn นะครับ
働きね。
เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ FR กันนะครับ สำหรับความสามารถของ FR เราก็มาเริ่มกันที่ FR Mode หรือว่า FR Effect นะครับสำหรับ FR Mode ไม่มีความสามารถนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP Bonus นะครับก็มีทั้งหมด 2 เงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 เมื่อโจมตีกายภาพระยะใกล้นะครับจะได้ 40% เงื่อนไขที่ 2 เมื่อเราทำการตีเลือดหมู่นะครับจะได้ 40% นะครับ สำหรับความสามารถของ buff Burst นะครับก็มีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ ข้อแรกกับข้อ2เนี่ยเฉพาะจิวเท่านั้นนะครับ ข้อที่1นะครับเพิ่มการโจมตีเสริมของเบฮิมอสนะครับอีก1รอบนะครับเท่ากับว่าเบฮิมอสเมื่อมี buff Burst จะทำการตีเลือดทั้งหมด6ครั้งนะครับครั้งละ3รอบ รอบละ3ครั้งนะครับ ส่วนข้อที่2เนี่ยเป็นความสามารถที่ผมเขียนขึ้นเองนะครับเพราะว่าหลังจากที่ผมไปใช้งานจริงเนี่ยก็ ทำให้ผมเพิ่มข้อนี้ขึ้นมานะครับสำหรับข้อที่2สามารถเรียกใช้ Special Buff อัตโนมัติได้นะครับเมื่อเราใช้สกิล EX ไปแล้วนะครับ สกิล EX เมื่อเรากดไปแล้วจะทำการยกเลิกSpecial Buff ไปนะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่เรามี buff Burst อยู่หลังจากที่เรากดสกิล EX ไปแล้วนะครับตัวจิลจะทำการเรียกใช้ Special Buff แบบอัตโนมัตินะครับและจะทำการตีเบฮิมอสเนี่ยจะทำการตี Brave และตีเลือด2ชุดเหมือนเดิมเลยนะครับซึ่งตอนที่ผมอธิบายสกิล EX เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าหลังจากที่จิลยกเลิก Special Buff ไปแล้วตัวนางก็ไม่ได้มีการเรียกเบฮิมอสมาโจมตีเสริมแต่อย่างใดนะครับข้อที่2ก็จะเป็นตรงนั้นนะครับ ความสามารถที่3เพิ่มค่า Brave Damage 30% อย่างที่4เพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับ 20% ที่อาวุธ Burst ธรรมดาและ 50% ที่อาวุธ Burst เขียว อย่างที่5เพิ่มค่า HP Damage 20% อย่างที่6เพิ่มค่า HP Damage Limit นะครับ 20% ที่อาวุธ Burst ธรรมดาและ 30% ที่อาวุธ Burst เขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดสกิล EX ใน Burst Phase ให้ดู1ครั้งนะครับ ถ้าเกิดบอสไม่ตายซะก่อนนะฮะ เรียบร้อยนะครับบอสตายก่อนนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับไอ้ข้อที่2นะครับก็จะเรียกใช้ Special Buff แบบอัตโนมัติเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นความสามารถของ Core Ability นะครับเราก็มาเริ่มกันที่คอเงินเหมือนเดิมสำหรับคอเงินไม่มี Special Effect นะครับจะออกมาโจมตีพร้อมกับทำการเติมเลือดให้กับฝั่งเรา 50% นะครับ สำหรับคอทองมี Special Effect ทั้งหมด 3 turn นะครับ แล้วก็ความสามารถเนี่ยให้กับปาร์ตี้ทุกคน อย่างแรกนะครับ จะทำให้คนเรียกนะครับ เกรด EX เต็ม 100% ทันทีนะครับ อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Attack เพิ่มค่า Overflow นะครับ 20% อย่างที่ 3 เพิ่มค่า Brave Damage HP Damage 20% อย่างที่ 4 มีผลของ Brave Regen นะครับ 20% และอย่างที่ 5 อย่างสุดท้ายนะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave ได้อีก 20% นะครับ
今ね。かりなさい。
นี่นะครับ เกรด EX ของตัวซิดเลนเนี่ยก็เต็ม 100% ทันทีเลยนะครับเราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับสำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ เรามาดูกันที่ skill ก่อนนะครับสำหรับตัว skill หนึ่งเนี่ยก็เอาไว้เร่งเกรด EX นะครับ แล้วก็เอาไว้เติมเลือดของฝั่งเรานะครับ ส่วน skill 2นะครับก็เอาไว้ใช้ปั๊มเกรดนะครับ แล้วก็เรียกใช้ Special Buff นะครับ ถ้าเกิด Special Buff หมดเนี่ยหรือว่าเรากด skill EX เวอร์ชันบวกไปแล้วไม่มี buff burst นะครับเราก็ต้องกด skill 2 เพื่อที่จะเอา Special Buff กลับมานะครับ หรือว่าจะกด skill LD ก็ได้นะครับ ส่วน skill EX อันนี้นะครับ ผมขอเน้นเลยนะครับว่าให้กดตอนที่มี Special Buff เนี่ยจะดีสุดนะครับ เพราะว่าจะสามารถตีเลือดได้สูงสุดคือ 7 ครั้งนะครับ แล้วก็ตัว debuff D อันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในจังหวะที่ต้องการจะทำให้ monster ไม่สามารถออก action ได้อะไรแบบนี้นะครับส่วน skill 65 นะครับ ก็เอาไว้ boost damage หลาย ๆ อย่างให้กับปาร์ตี้นะครับ ส่วน skill LD ก็เอาไว้ต่อระยะเวลาของ buff จาก skill LD นะครับ แล้วก็เวลาเราต้องการให้เกรด E มันเต็มเนี่ย เราก็สามารถกด skill LD ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว skill LD เนี่ยมันมี Instant Turn อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ skill 1 กับ skill 2เนี่ยเราก็สามารถเติมได้ 4 ครั้งนะครับสำหรับตัว skill หลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ
役に立つね。
อันดับต่อมานะครับ เราก็มาดูการเล่น FR ของจิวนะครับ แล้วก็การเปิด burst ใหญ่ของจิวนะครับ ถ้าเกิดเรา setting อะไรต่างๆเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ตัวจิวเนี่ยเปิด burst เล็กก่อนเลยนะครับ เพราะว่า buff burst เนี่ยมันอยู่ทั้งหมด 8 turn นะครับ เราสามารถกด skill FR Echo ได้ 2 ทีพอดีนะครับ เดี๋ยวผมให้จิวได้ turn ต่อนะครับ พอเราเปิด buff burst ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการเปิด FR ได้เลยนะครับ สำหรับใครที่จะเปิด FR ของจิวเนี่ยก็ทำเหมือนผมแบบนี้ก็ได้นะครับก็คืออีก2ตัวเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ skill เนี่ยเป็นโจมตีกายภาพระยะใกล้นะครับเพื่อที่จะทำเปอร์เซ็นต์ให้ได้เยอะสุดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีตัวกายภาพเนี่ยก็ใช้ได้นะครับหรืออาจจะเปิด FR ของคนอื่นที่มีความสามารถ ในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสเนี่ยแบบง่ายๆนะครับก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับการเล่นกับ FR เนี่ยมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ก็อยู่ที่ว่าตัวเราพร้อมขนาดไหนแล้วก็ ทีมที่เรามีเนี่ยเราเอามา combo กันยังไงนะครับถ้าเกิด เป็นความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมอาจจะชอบเปิด FR ของคนที่มี HP Damage 50% กับ HP Damage Limit 50% นะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่ม cap ในการทำ HP Damage สูงขึ้นไปอีกนะครับ จังหวะนี้เราก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ FR ไปก่อนนะครับ พอเรากด skill FR 2 ครั้งปุ๊บนะครับ buff burst เราจะเหลือ6 turn พอดีนะครับมันก็จะเพียงพอดีเป๊ะกับการเปิด burst ใหญ่นะครับกับการกด skill อีก6 ครั้งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ครูสาวกับตัวน้องไอริสเนี่ยปั๊มเปอร์เซ็นต์ให้อีกทีหนึ่งก่อนนะครับ
すぎたかしら。よそ見禁止だよ。シャット。
ถ้าเกิดใครมีตัวตีเสริมอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็สามารถเอามา combo กับจิวได้นะครับเช่นไวส์นะครับเพราะว่าไวส์เนี่ยเป็นตัวที่ใกล้สุดเลยนะครับ ทีนี้เราก็เปิด burst ใหญ่ได้เลยนะครับ สำหรับตัว skill ใน burst ใหญ่นะครับถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ใส่ passive U4 นะครับ ก็กด skill แบบผมได้นะครับ turn แรกเนี่ยจะกดที่ skill 1ก่อนนะครับ
を与えます。
แล้วเดี๋ยว turn ที่2ใน burst phase เนี่ยเดี๋ยวผมจะกด skill EX นะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับในสิ่งที่ผมบอกตอน buff burst นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยบอสมันตายไปก่อนนะครับ
役に立って。予定通り。
นี่นะครับแล้วก็ buff burst ทำให้ตัวจิวเรียก special buff กลับมาแบบนี้นะครับ แถมได้เปอร์เซ็นต์อีก30ด้วยนะฮะ แล้วก็โจมตี2ครั้งเหมือนเดิมนะครับคุ้มๆเลยนะครับ ส่วน turn ที่ 3 นะครับ ให้กดสกิล LD นะครับ
今です。
แล้วเราก็วนไปกดสกิล1กับสกิล EX อีกอย่างละรอบเหมือนเดิมนะครับ
ご愁傷。命がけなさい。
ถ้าเกิดใครใส่ U4 มาเนี่ย แล้วเกรด EX มันเต็มก่อนนะครับ ก็สแปมสกิล EX ได้รัวๆเลยนะครับ ยังไงจิลเนี่ยผมก็แนะนำ คริสตัลพาสซิฟ U4 เนี่ยเป็นอันดับแรกเลยนะครับ เพื่อที่จะสแปมสกิล EX รัวๆใน Burst Phase นั่นเองนะครับ
役に立って。
ส่วน turn ที่ 6 ก็แน่นอนครับว่าก็ต้องเป็นสกิล FR นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสกิล Burst นะครับ สำหรับการเล่น FR กับเปิด Burst Phase ของจิลก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิวอาวุธ FR และอาวุธ Burst ของ Jihl Nabaat ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ
ご愁傷様。命がけなさい。始めましょう。成仏をお望み。